สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มากราบนะคะหลวงพ่อกันนะคะ เป็นหลวงพ่อโชคดีนะคะ ก็เป็นองค์พระนะคะ ประจำอยู่ในพระอุโบสถสีทองนะคะ พระอุโบสถทองของวัดชัยสิทธาวาสนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ภายในโบสถ์ก็สวยงามมากๆ ก็เป็นโบสถ์มหาอุดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีให้ทำบุญมียกช้างด้วยนะคะนี่นะคะ มีคาถาบูชาหลวงพ่อนะคะเพื่อนๆค่ะ หลวงพ่อโชคดีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สวยนะคะ เป็นอะไรนะคะเนี่ยเขาเรียกอะไร เหมือนที่เหมือนมณฑปเนาะคล้ายๆมณฑปนะคะ มณฑปที่เก็บอัฐินะคะ อาจจะเป็นอัฐิของ ใครสักคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สร้างถวายมีคนมาสร้างถวายวัดชัยสิทธาวาสนะคะ น่าจะเป็น มณฑปสำหรับบรรจุ กระดูกของเจ้าวาดหรือเปล่าเมย์ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ภายในโบสถ์นะคะ อันนี้ก็พระกำลังสวดนะคะ อยู่ที่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างศาลาใต้พระอุโบสถนะคะก็มีพิธีลอดโบสถ์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใครผ่านมาทางนี้ก็มาท่องเที่ยวได้นะคะ วัด ชัยสิทธาวาสนะคะ อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศสวยงามนะคะ ก็จะมีสถานที่ให้กราบไหว้หลายอย่างนะคะ มี ทั้งไหว้พระนะคะหลวงพ่อทำใจด้านหน้าโบสถ์นะคะ แล้วก็หลวงพ่อโชคดีที่อยู่ในโบสถ์แล้วก็ จะมี ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ หลวงปู่นะคะปู่ท้าวพญายมด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครที่ชอบสายมูก็เดินทางมาได้นะคะ วัดชัยสิทธาวาสอยู่ตำบล กระแชงอำเภอสามโคกนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่นะคะมีเสี่ยงทายยกช้างด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ภายในพระอุโบสถนะคะ ก็จะมี พระคาถานี่นะคะ มีพระมหาจักรพรรดิด้วยนะคะ ด้านนู้นย้อนแสงจะมองไม่ชัดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะมีคาถาให้ไหว้นะคะ มีนู่นนะคะทำบุญนะคะ เอาดอกบัวเรือมาไหว้ได้นะคะ แล้วแต่เราจะถวายนะคะเพื่อนๆค่ะ ต่อมานะคะ มากราบ องค์พระมหาจักรพรรดินะคะ ด้วยกันกับเมย์นะคะ แล้วก็องค์หลวงพ่อนะคะ ด้านนอกโบสถ์ก็จะสวยงามนะคะจะมี เป็น สาวกของพระพุทธเจ้ารอบๆโบสถ์เลยนะคะ ด้านนอกนะคะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะก็มากราบพระ ไหว้พระด้วยกันกับเมย์นะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอโชคขอลาภขอพรนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วัดชัยสิทธิ์ก็ยังมีท่าน้ำนะคะ มีท่าน้ำ ที่แบบมีบรรยากาศท่าน้ำริมน้ำสวยงามด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาแวะเที่ยวชมนะคะ มาทำบุญได้นะคะ ก็มีทำบุญหลายหลาก มีโคมด้วยนะคะ ถวายโคมให้ หลวงพระมีพระองค์ใหญ่อยู่ด้านล่างด้วยนะคะ มีโคมลอยให้ถวายด้วยนะคะ โคมละ199 บาทเหรอหรือ99 บาทหรือ199 บาทนี่นะ เป็นโคม ปล่อยอะไรนะ เป็นโคมปล่อยทุกข์ปล่อยโศกก็ป่ะ <laughs> โคมลอยนะคะ เป็นโคมลอยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะไหว้พระก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาไหว้หลวงพ่อมากราบหลวงพ่อโชคดีด้วยกันกับเมย์นะคะ ก็เมย์ขอฝากคลิปพามาไหว้พระไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบคุณล่วงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อาจารย์เพื่อนๆค่ะ มากราบหลวงพ่อโชคดีกับเมย์นะคะ ก็ ทำบุญนะคะมาถวายเรือนำโชคด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ